ไปขอข้อสอบ ตัวอย่างเก่าๆมาแล้วก็
อือฮึ
ไอ้ไปขอไอ้คู่มือในห้องสมุดโรงเรียนน่ะ
ครับ
ผมเอามาถ่ายเอาบ้างไม่มีเงินซื้อก็ไปถ่ายป้าก็อยากให้คนที่มีไอ้ที่สูงอายุเท่ากับผมเนี่ยอยากให้ พัฒนาตนเองอยากให้ มีความรู้ เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าอีกนะเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานไปอีก
อืม
มาอ่านดูมา ดูต่างๆเตรียม สี่วิชาเนี่ยจะลงพอจะคิดออกมา ดูตัวอย่างข้อสอบมันออกยังง่ายๆส่วนมากมันก็ออก ถ้าสาม สองหน่วยกิตมันออก3ข้อภาษาใน ถ้า3หน่วยกิตมันออก4ข้อ แล้วก็เอาตัวอย่าง
แล้วทางที่ตาได้ศึกษาเนี่ยได้ทำยังไงอะไรยังไงฮะ
ผมก็ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ผมก็4วิชาเสร็จผมก็ ไปขอข้อสอบ ตัวอย่างเก่าๆมาแล้วก็
อือฮึ
ไอ้ไปขอไอ้คู่มือ ในห้องสมุดโรงเรียนน่ะ
ครับ
ผมเอามาถ่ายเอาบ้างไม่มีเงินซื้อก็ไปถ่าย ในห้องสมุดน่ะนี่ก็ซื้อเองบ้างเนี่ยอันนี้ซื้อเอง
อืม
นี่ซื้อทางไปรษณีย์อาจารย์ซื้อให้
อืม
ผมไม่มีเงินปั๊บผมก็ไปขอบอกอาจารย์ฝ่ายทะเบียนว่าผมขอไปถ่ายเอาอย่างนี้
ครับ
ถ่ายจากบทมันมี5บทถ่ายมา5บทผมมาอ่านให้จบจงใจประมาทเลินเล่อทำให้บุคคลอื่น ด้วยประมาทเลินเล่อทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต แล้วก็เสรีภาพอะไรก็ว่าไปเนี่ยแล้วก็มาอธิบายแล้วก็เราก็มาเก่งเอา
อืม ครับ
ไปขอนี่เมื่อวานจะถ่ายจากห้องสมุดมานี่มันมีอยู่3หมวดนี่หมวดหนึ่งนี่
ครับ
ละเมิดหมวดที่2กับค่าสินไหมทดแทนหมวดที่3ก็นิรโทษกรรมนี่
อืม ครับ
ผมก็ถ่าย3บทนี่มาอ่านเอง
เราก็จะทำแบบนี้มาเพื่ออืม
ทำแบบนี้เรื่อยๆคือเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อไงแล้วตอนทำงานอีก เราก็มีปัญญามันบุตรเรามีแค่ม.3เนาะเพื่อนเขาก็ดูถูกเราอะไรบ้างแต่ผมก็สู้
ครับ ครับ
อดทนสู้ สู้มาจนผมอายุได้52ปีผมเลย early retire ออกจากงาน
อืม
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบล <laughs> ที่ วิทย์ความรู้ผมแค่มศ3
ก็เหมือนกับว่าโดนเขาดูถูกอีกว่าวุฒิมันน้อย
ดูถูกทุกอย่าง จ้ะเพื่อนร่วมงานเนี่ยต่างๆแต่ผมไม่เขาพูดเสียดสีได้บ้างเนาะก็ไม่ถือนะครับแต่เราสู้
อืม ครับ
เลยทีนี้ก็ออกจากอนามัยออกจากราชการมา early ปั๊บตอนนี้ผมก็เริ่มเรียนเลย เรียนกศนก่อน <laughs> จากกศนผมก็มา เรียนวิทยาลัยชุมชน
ครับ
มันค่าเทอมมันถูกวิทยาลัยชุมชนมัน500กว่าบาทต่อเทอมเนาะแต่ผมก็ได้2ใบวิทยาลัยชุมชนคอมพิวเตอร์กับ ปกครองท้องถิ่นครับพอจะได้ปกไอ้นี่พอได้วิทยาลัยชุมชนแล้วก็ ผมก็เลย มาเรียนไอ้50น่ะปี50ก็มาเรียนรัฐศาสตร์รามคำแหงปี60ก็ถึงจบเรียนคู่กับวิทยาลัยไอ้พุทธศาสตร์บัณฑิตด้วย
อืม อืม
พุทธศาสตร์บัณฑิตเรียนปี54แต่ไอ้รัฐศาสตร์เรียน50เรียนก่อน
อืม
แต่ไอ้วิทยาลัยสงฆ์จบก่อน
ครับ
แต่วิทยาลัยไอ้รัฐศาสตร์รามคำแหงจบปี60ก็ภูมิใจแล้วที่เราสามารถอายุ60ปีเราสามารถสอบ ทำได้ประสบความสำเร็จถ้าเราเป็นหนุ่มเราต้องได้เรียนได้เหมือนกันแน่นอน
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าเราไม่มีโอกาสเรียนตอนเป็นหนุ่ม
อืม
เพราะมันไม่มีโอกาสได้ที่มาเรียนเพราะมันทำงานก็อยู่ห่างไกลหมู่บ้านอย่างเงี้ยตามชนบทตามใดไม่มีโอกาสได้มาเรียน
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
เลยจิตจะทำให้จิตใจโดนบันดาลให้เราอยากเรียนนะเพื่อการไว้หนึ่งเรามีความรู้อยู่ในหมู่บ้านอยู่อะไรจะให้เขาดูถูกเราได้
อืม อืม
เพราะว่าเราก็มีความรู้ทั้งนี้หนึ่งการปกครองสองด้านศาสนาสามด้านกฎหมายใครจะมารังแกเราหรือใครจะมาข่มเหงอะไรเราเราก็ ป้องกันตัวเราได้ไงไม่ให้เขาหลอกเราได้เงี้ยป้าก็อยากให้คนที่มีไอ้พี่สูงอายุเท่ากับผมเนี่ยอยากให้
อืม อืมจ้ะ
พัฒนาตนเองอยากให้ มีความรู้ เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าอีกนะเป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานไปอีกนะคนที่สามารถที่ไปเรียนได้หรืออยากจะเรียนได้อยาก
อืม อืม อืม
ให้เรียน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ